ครับตอนนี้ก็ท็อปเหมือนกันครับเต็มที่เลยครับ ตอนนี้หมอดมกำลังดมอยู่ครับ
คูดคูดคูดอย่าไป ตัดมันนั่นคูดคูดเออคูด
ตอนนี้หมอดิงนะครับหมอดิง ลูกน้องหมอดม
คูดคูดคูดอย่าไปตัดมันนั่นคูดคูดเออคูด
สวัสดีครับอาจารย์ธนกรเกิดพกทรัพย์นะครับประธานบริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทย เจ้าของลิขสิทธิ์สารอินทรีย์สกัดเอคาเทคโนโลยีระดับโลกนะครับวันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็มาตรวจสวนนะครับที่ได้ทำท็อปไป นะครับนี่ก็คือ ท่าน
อโนชา
นะ
แซ่แก้วครับ
หรือ สล็อตเปียก
ครับสวัสดี
นะครับก็
ครับ
มาทำท็อปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มทำตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
อ๋อก็คือหมดสวนเลย
ยี่สิบสาม ทำอ่าทำหมู่สวน
เป็นท็อปทั้งสวนเลย
ครับ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่หมู่ที่สามตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ
โอ้ไส้ขาวนี่ก็ถือว่าทุเรียนดังเนาะ
ทุเรียนดัง
ไส้ขาวปาละอูภูเขาไฟ
ครับครับ
นะครับแต่ตอนนี้
ก็
เริ่มเริ่มแย่
ก็
เป็นท็อปเยอะนะครับแล้วก็ใช้เคมีกันเยอะนะครับ
ครับครับ ครับ
เป็นไงครับหลังจากที่ได้ทำแล้ว
อ่าทำตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามอันนี้ก็แห้งแห้งสนิทเลยครับเจ็ดวันครบเจ็ดวันวันนี้ แห้งแห้งสนิท
แห้งเลยสนิทเลย
ครับผมแห้งเลยครับสนิท
นะครับมีการแตกแตกยอดแตกเนื้อเยื่อใหม่เห็นชัดๆนะครับแล้วรากเป็นไงครับราก
ครับ รากนี้ก็แห้งหมดเลยครับรากวันนั้นวันวันแรกที่ทำน้ำเยิ้มนะครับเยิ้มแล้วก็มีสีแดงด้วย
แห้งไหมฮะ โอ้วันนี้แห้งโอ้ยแห้งสนิทเลยนะครับ
แห้งสนิทเลยครับผมเนี่ย
ไม่มีชื้นไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ครับครับ
นะรากนี้ก็แห้งสนิทนะ
ครับ ครับผม
ตรงคอดินก็หายเลยนะครับเนี่ย
หายหาย แห้งเลยครับ
เนี่ยพี่สาเหตุเขาเกิดจากอะไรครับที่เขาเป็นท็อปเนี่ย
น่าจะเกิดการจากน้ำแช่น้ำชิดโคนน้ำชิดโคนครับ
ชิดโคนใช่ไหม อ๋อเนี่ยสาเหตุหลักนะครับน้ำชิดโคนอินทรีย์เคมีทำนอกฤดูเนี่ย
โคน ครับ ใช่
นะ
แต่แต่ที่นี่น่าจะหลักๆคือน้ำ
หลักๆน้ำด้วยนะนี่หลักเลย
น้ำเพราะน้ำ หาน้ำครับผม
แล้วเขาเขาวางโอ้โหแบบใกล้นะครับอ่ะเรามาดูอีกต้นนะฮะ
วางวางท่อ ครับผมครับ
นะครับ
ครับ
เป็นไงครับเจ้าของดีใจไหม
อ่าเจ้าของก็ภูมิใจเห็นแล้วเมื่อวานก็มาดูด้วยกันแล้วรอบ
เออ
โอเคแห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้วครับผมครับผม
ดีใจนะครับ อันนี้คือหายแล้วก็อันอาจจะ วันนี้พรุ่งนี้มาล้างแผล
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมาล้างแผลแล้วก็กลบแล้วก็กลบแล้วก็กลบ
มาล้างแผลขั้นตอนที่ห้านะครับ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนระบบน้ำให้ใหม่
ใช่ครับครับ
โอเคนะครับ
ครับ
มีอะไรฝากชาวสวนทุเรียนทรายขาวบ้าง
ครับก็ฝากพี่น้องที่ปลูกทุเรียนนะครับ อ่าถ้าเป็น โรครากเน่าโคนเน่าหรือไฟทอปธอร่านะครับผม มั่นใจในสารสกัดอินทรีย์เอสคลาสนะครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดี